สงครามเย็นนะคะ สงครามเย็นคือการต่อสู้ระหว่างประเทศต่อประเทศด้วยวิธีการต่างๆ ยกเว้นการทำสงครามกันโดยเปิดเผย แต่ใช้วิธีแข่งขันกันทางกำลังอาวุธ กำลังทางเศรษฐกิจแทน เพื่อขัดขวางการขยายอำนาจของกันและกัน ความหมายของสงครามเย็นนะคะ เป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มประเทศโลกเสรี นำโดยสหรัฐอเมริกา และกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ นำโดยสหภาพโซเวียต เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยทั้งสองฝ่ายจะไม่ทำสงครามกันโดยตรง แต่จะพยายามข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามด้วยกำลังทหารแทน และสนับสนุนให้ประเทศพันธมิตรเข้าร่วมสงครามแทน หรือที่เรียกว่าสงครามตัวแทน เหตุที่เรียกสงครามเย็นนะคะ เพราะเป็นการต่อสู้โดยใช้จิตวิทยา ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังทหารโดยตรง สาเหตุนะคะ เกิด เกิดจากความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางการเมือง ผลประโยชน์และเขตอิทธิพล เพื่อครองความเป็นผู้นำของโลก โดยพยายามแสวงหาผลประโยชน์และเขตอิทธิพลในประเทศต่างๆ ลักษณะของสงครามเย็นนะคะ หนึ่ง การแข่งขันสร้างพันธมิตรทางทหาร สอง การแข่งขันด้านอุดมการณ์ สาม การแข่งขันด้านเทคโนโลยี พวกด้านอวกาศและการทหาร สี่ การทำสงครามตัวแทน วิกฤตการเบอร์ลินนะคะ หลังเยอรมันถูกสี่มหาอำนาจยึดครอง เยอรมันตะวันออกตกเป็นของรัสเซียซึ่งปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ ฝั่งตะวันตกเป็นประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนอพยพย้ายไปอยู่เยอรมันฝั่งตะวันตก รัสเซียจึงต้องสร้างกำแพงเบอร์ลินขึ้นมาปิดล้อมเมืองเบอร์ลินค่ะ วิกฤตการคิวบานะคะ ดาวเทียมของอเมริกาพบว่ารัสเซียได้นำจรวดนำวิถีมาติดตั้งที่คิวบาจอห์น เอฟ เคนเนดี จึงสั่งให้คิวบาถอนจรวดออกภายใน สามสิบ วัน แต่คิวบาไม่ปฏิบัติตามและส่งจรวดนำวิถีมาติดตั้งเพิ่มอีก สงครามตัวแทนนะคะ หรือสงครามเวียดนาม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ เกิดขบวนการเวียดมินเพื่อขับไล่ฝรั่งเศสหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เวียดมินยึดเดียนเบียนฟูได้ ฝรั่งเศสกับเวียดนามก็ได้ทำสัญญาสงบศึกที่กรุงเจนีวา เรียกว่าอนุสัญญาเจนีวา การสิ้นสุดของสงครามเย็นนะคะ จะสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้นโยบายปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรียกว่านโยบายเปิดปรับหรือ Glasnost Perestroika สอง รวมเยอรมันตะวันออกเข้ากับตะวันตกเป็นประเทศเดียวกันได้สำเร็จในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สาม การล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สาเหตุคือปัญหาเงินเฟ้อและความตกต่ำทางเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองภายใน สี่ ก่อรัฐประหารเพื่อโค่นล้มรัฐบาลพวกของคอมมิวนิสต์หัวเก่า